The Keyhole. มีชายคนหนึ่งไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อที่จะเช็คอิน หลังจากรับกุญแจห้องจากหญิงสาวที่เคาน์เตอร์ เธอก็บอกกับเขาว่า ตรงทางเดินที่จะพาไปยังห้องพัก มีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ไม่มีหมายเลขห้อง และห้ามใครเข้าไปยุ่งกับห้องนั้นเด็ดขาด พนักงานสาวบอกกับชายหนุ่มว่า มันเป็นห้องเก็บของที่ถูกปิดตายเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอพูดย้ำประโยคนี้ให้เขาฟังหลายครั้ง ก่อนจะปล่อยเขาขึ้นห้องพัก ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ชายหนุ่มจึงทำตามที่เธอบอก พอไปถึงห้องตัวเอง เขาก็รีบอาบน้ำนอนทันที แต่กระนั้นชายหนุ่มกลับนึกสงสัยในสิ่งที่พนักงานสาวพูด ทำไมเธอถึงต้องย้ำนักย้ำหนาว่า ห้ามไปยุ่งกับห้องนั้น ในคืนต่อมาด้วยความอยากรู้ที่มี เขาจึงตัดสินใจเดินไปที่ห้องนั้น เขาลองหมุนลูกบิดประตูดู แต่แน่นอนว่ามันถูกล็อกอยู่ เขาจึงก้มลงแล้วมองผ่านรูกุญแจ ทันทีที่มองเข้าไป มีสายลมเย็นเยือกพัดผ่านรูนั้นออกมากระทบดวงตา ภาพที่เขาเห็นคือภาพของห้องนอนปกติ เหมือนห้องที่เขาพักอยู่ เพียงแต่ตรงมุมห้อง เขามองเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนพิงกำแพงโดยหันหลังให้ เธอมีผิวขาวซีดผิดมนุษย์ ซึ่งทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ หรือจะเป็นลูกสาวเจ้าของโรงแรม ชายหนุ่มได้แต่คิดด้วยความสงสัย และด้วยสัญชาตญาณเขาเกือบพลั้งมือไปเคาะประตูห้อง แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า อย่าไปยุ่งดีกว่า ทันใดนั้นเอง หญิงสาวในห้องก็หันหน้ามาทางเขาอย่างรวดเร็วทำให้ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือกก่อนจะผงะออกจากประตู เมื่อตั้งสติได้ เขาจึงค่อยๆย่องออกไปจากตรงนั้นอย่างช้าๆ โดยหวังว่าหญิงสาวคงไม่รู้ตัวว่ามีคนแอบดูอยู่ ในวันต่อมา ชายหนุ่มกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง แล้วมองผ่านรูกุญแจ แต่คราวนี้ภาพที่เขาเห็นคือสีแดง เขามองไม่เห็นอย่างอื่นเลยนอกจากสีแดงเต็มไปหมด ชายหนุ่มคิดว่าหญิงสาวในห้องคงรู้ตัวว่าถูกแอบมอง จึงหาอะไรมาปิดรูกุญแจไว้ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกผิดที่ทำหญิงสาวไม่สบายใจ และได้แต่หวังว่าเธอคงไม่ไปบอกกับพนักงานโรงแรมเรื่องนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงเดินลงมาที่เคาน์เตอร์ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เขาได้เจอกับพนักงานสาวคนเดิม เมื่อเธอได้ฟังที่เขาพูด พนักงานสาวจึงถอนหายใจ ก่อนจะถามชายหนุ่มว่า มองผ่านรูกุญแจไปแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้า จากนั้นพนักงานสาวจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนั้นให้ฟัง เธอเล่าว่าเมื่อนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งลงมือคอตกอภรรยาตัวเองในนั้น และไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าพักที่นั่น ไม่มีใครทนความเฮี้ยนของมันได้เลยสักคน ว่ากันว่า ดวงวิญญาณจะปรากฏให้เห็นในรูปของหญิงสาวที่ตัวขาวซีดตลอดทั้งร่าง ยกเว้นตรงบริเวณดวงตาของเธอที่ยังคงเป็นสีแดง